สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิวเสไทยสวยนะครับวันนี้เอารถตู้หน้ายาวป้ายแดงมาฝากนะครับแต่ง VIP เลยนะครับกับเจ้า TOYOTA COMMUTER นะครับ 2.8 GL ตัวนี้นะครับปี 2025 รถห้างป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,709,000 บาทแต่ง VIP ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ 065-740-0689 นะครับเรามาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับนี่ในส่วนของตัวรถนะครับบอกเลยว่ารถป้ายแดงนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องพูดถึงชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเพราะว่าออกห้างป้ายแดงมากันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับก็แต่ง VIP ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับห้องเครื่องนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเป็นเครื่อง 2.8 นะครับนี่โคมไฟใสกริ้งเลยนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้เลยตัวรถมาในส่วนของสีเทานะครับนี่ตัวนี้เลขมาอยู่ที่121กิโลนะครับเพราะว่าเราขี่ไปแต่ง VIP นะครับก็สภาพเนี้ยบมากนะครับรถป้ายแดงเลยก็เอามาขายนะครับมีให้เลือกถึง3คันเลยทีเดียวนะครับก็เอามาจอดที่สาขาสุราษฎร์1คันและสาขากรุงเทพอีก2คันนะครับ นี่รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวยางนะครับเป็นยางใหม่นะครับแกะกล่องมาแล้วนะครับนี่ยางปี 2025 นะครับส่วนล้อกระทะเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่รอบๆคันนะครับตัวรถก็แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับนี่ ในส่วนของภายในนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับนี่ให้ดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับก็ตัวนี้ก็จะติดในส่วนของ ฝ้าเพดาน VIP เนาะก็เม็ดอาร์คนะครับเดิมนะครับป้ายแดงนะครับทุกคนนี่สภาพสวยๆนะครับใครสนใจป้ายแดงอยู่นะครับอยากได้แบบป้ายแดงออโต้แต่ง VIP นะครับไม่ต้องไปรอรถ3เดือนก็มาหาน้องฟิวได้นะครับนี่ตัวรถก็แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์คู่มือของตัวรถนะครับนี่คู่มือการใช้งานของตัวรถถุงลมนะครับABS ต่างๆนะเบรก ABS ต่างๆมีมาให้แล้วเรียบร้อยค้อนที่กระจกนะครับ2อันนะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นรถป้ายแดงนะครับยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวเบาะด้านหน้ามาในส่วนของเบาะหนังนะครับ3ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวเบาะหนัง3ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้พวกเครื่องเสียงใช่ไหมอ๋อตัวนี้พวกปรับเครื่องเสียงนะครับนี่ปรับเบสนะครับปรับเครื่องเสียงต่างๆนะครับตัวนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มาในส่วนของรีโมทนะครับทีวีนะครับหรือว่ารีโมทฝ้าเนาะเพดานนะครับตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่หน้าจอทัชสกรีนด้วยสภาพสวยๆนะครับแต่งฝ้า
ก็เครื่องเสียง
VIP มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับนี่ ภายในแต่ง VIP นะครับราคา 1,709,000 บาทนะครับนี่ในส่วนของภายในบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถได้ในส่วนของฝ้า VIP แต่งใหม่นะครับตัวรถออกห้างป้ายแดงแต่ง VIP มาให้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยเบาะหนัง 3 แถวนะครับ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับเบาะสภาพใหม่ๆคอนโซลกลางมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวทีวีตัวลำโพงแอร์ไมโครบัสก็จัดมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวน้องฟิวไปเปิดให้ดูดีกว่านะครับในส่วนของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทีวีนะครับหรือว่าจะเป็นฝ้า VIP ต่างๆนะครับตัวรถก็รอออกห้างป้ายแดงมาเอาไปแต่ง VIP ให้ลูกค้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคน นี่เราสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับตัวรถนะครับตัวนี้ก็มาในส่วนของ Air Microbus ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เราเปิดไฟให้ดูกันนิดนึงนี่ตัวนี้ก็เป็นไฟอันแรกนะครับก็จะเป็นไฟสีชมพูนะครับนี่ไฟที่2ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับที่3ก็จะเป็นไฟช่องแอร์ต่างๆนะครับอย่างที่4ก็ไฟด้านข้างนะครับทุกคนนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไฟด้านบนก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองทองนี่ก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับแล้วแต่ละจุดนะครับก็ แล้วแต่เรานะครับเราจะเปิดไฟกี่จุดนะครับนี่เราไม่จำเป็นต้องเปิดหมดนะครับเราก็สามารถเปิดได้นะครับนี่ชอบแบบไหนนะครับกลางคืนจะสวยมากเนาะเรามาถ่ายกลางวันนะครับนี่ก็แอร์ไมโครบัสนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็น ทีวีเนาะตัวนี้นะครับนี่ นี่ของใหม่นะครับของใหม่ <laughs> นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าจอทีวีใช่ไหมตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอทีวีนะครับก็ควบคุมจากด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเอาไปแต่ง VIP ให้นะครับนี่ช่องแอร์เย็นฉ่ำนะครับเป็นแอร์ไมโครบัสแบบนี้เลยนะครับรถออกห้างป้ายแดงนะครับทุกคนสำหรับใครที่มองหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยแล้วเรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวรถสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับนี่ตัวรถบอกเลยว่าภายในสวยมากนะครับตัวเบาะใหม่เชียบนะครับ นี่ไม่ต้องการันตีนะครับไม่ต้องการันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเพราะว่าเป็นรถป้ายแดงที่เราเอามาแต่ง VIP ให้นะครับก็ ใครที่แบบไม่ต้องรอรถ3เดือนนะครับแล้วต้องเอาไปแต่ง VIP อีก1เดือนนะครับก็มาหาเราได้นะครับก็จบในที่เดียวนะครับจบในคันเดียวเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เปิดปิดสะดวกสบายนะครับตัวรถบอกเลยว่าสวยสุดนะครับนี่เราสามารถเลือกเปิดไฟได้นะครับว่าจะเปิดแค่มุมไหนนะครับนี่จะเปิดแค่ ไฟสีชมพูนะครับนี่ก็ได้นะครับจะเปิดไฟ ด้านข้างนะครับไฟลำโพงไฟแอร์นะครับนี่เราก็สามารถเลือกเปิดไฟได้นะครับนี่ตัวนี้ก็สภาพสวยมากแล้วได้ในส่วนของเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราให้ดูหน่อยนะครับว่าตัวรถนะครับสวยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวรถ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของรอบๆคันดีกว่านี่ ให้ดูรอบๆคันกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้แต่ง VIP มาให้แล้วเรียบร้อยราคา 1,709,000 บาทนะครับนี่สภาพรอบๆคันในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ก็เป็นสภาพรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวฟิล์มนะครับเราก็ติดให้ใหม่นะครับทุกคนนี่ตัวฟิล์มนะครับนี่สำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้แบบมืดๆนะครับ เราก็ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ สภาพรอบๆคันบอกเลยว่าสวยสุดนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยทุกคนนี่ ก็รถทั้งคันนะครับ ก็เป็นรถ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็จะเป็นของแท้เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นของแท้เดิมจากโตต้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้ทั้งคันเลยนะครับ ก็สภาพรถบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ก็ กระจกมองหลังนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยตัวนี้นะครับ ได้ในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะครับ ทุกคนนี่ ได้ในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะครับ ในการขับขี่ก็รถออกมาจากกรุงเทพนะครับในสมุทรปราการเนาะรถออกห้างป้ายแดงจากสาขากรุงเทพของเรานะครับ สภาพรอบๆคันนะครับนี่ให้ดูกันนะครับ เอามาจอดนะครับ อาจจะเลอะฝุ่นนิดนึงนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดก็แวววับเหมือนเดิมนะครับ รถสภาพสวยอยู่แล้วนะครับ ทุกคนนี่ก็ผ้าม่านต่างๆ ก็ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวรถก็แต่งโทนสีทองเนาะ นี่ทองเหลือง <laughs> เดี๋ยวดูในส่วนของภายในหน่อยนะครับนี่ภายในนะครับก็สภาพสวยมากทุกคนนี่เลขไมล์อยู่ที่ 121 กิโลนะครับ ขี่ไปร้าน VIP นะครับเพื่อเอาไปแต่งรถนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับนี่ซ้ายและขวานะครับ หน้าจอเป็น touch screen เป็นหน้าจอทีวีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนพร้อมกับกุญแจรีโมทเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับนี่บอกเลยว่าสภาพรถสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่จะเอาไปใช้ ส่วนตัวนะครับ ก็วิ่งป้ายฟ้าได้เลยนะครับ เฮ้ยฝากระโปรงเบามากเลยนะ นี่ ตัวหน้ายาวนะครับ ก็ถ้าการขับขี่เนาะดีกว่าหน้าสั้นเยอะนะครับ คือนิ่มกริบเลยนะครับ แล้วก็การขับขี่คือติดถนนมากนะครับ นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก็สภาพห้องเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ เขาเรียกว่าเลอะฝุ่นไหม นี่ก็เดิมจากโรงงานนะครับ ทุกคนก็ จากโรงงานก็มาแบบนี้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะครับต่างๆ ฝาครอบเครื่องเดิมๆของ Toyota นะครับ แต่ละจุดนะครับน้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับนี่ แผ่นเพจนะครับ ตัวนี้เนาะ 1GD นะครับ FTV เนาะตัวนี้ก็เป็นแผ่นเพจตัวรถปี 2025 นะครับน็อตฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับ ก็รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้า TOYOTA COMMUTER ตัวนี้นะครับ ปี 2025 นะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 121 กิโลนะครับ ในราคาเพียง 1,709,000 บาทนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดนะครับ เป็นหน้ายาวออโต้นะครับ 2.8 GL นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เครดิตดีก็ออกรถขั้นต่ำได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ ก็ดอกเบี้ยเราชนป้ายแดงเลยนะครับสำหรับตัวรถก็มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เราให้เจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็สามารถจองล็อกรถออนไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากออกรถกับน้องกาฟิวสักคันก็ติดต่อ 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับ เดี๋ยวก็วันนี้เราก็ไปรอปล่อยรถกันอีกคันหนึ่งนะ นี่ก็มีลูกค้ามารอรับรถอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยรถนะครับ ก็มีให้เลือกหลายประเภทเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากออกรถกับน้องกาฟิวสักคันนึงนะครับ น้องฟิวมี 3 สาขา มีสาขาสุราษฎร์ธานี 2 สาขา และสาขากรุงเทพอีก 1 สาขานะครับสำหรับใครที่ มองหานะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่บอกเลยว่ารถของเราเยอะมากนะครับ นี่ให้ดูหน่อย มีรถเยอะมากแล้วรอปล่อยอีกนะครับสำหรับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสเธอสวยนะครับ สวัสดีครับ